โอเคครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมนะฮะวันนี้นะครับ เหน่งตนคนกล้าทำนะครับพามาชมนะฮะสวนยางพาราฮะ235นะฮะ1235นะครับผมนะฮะก็ถือว่านะฮะต้นใหญ่มากๆนะครับผมนะฮะต้นใหญ่แล้วสูงนะครับผม เพราะว่าพันธุ์นี้นะครับผม โค่นนะฮะไปแล้วนะฮะจะได้ไม้เมตรนะฮะเยอะมากๆเลยนะครับผม เลยมาให้เพื่อนๆดูนะฮะปลูกเพียงนะฮะ15 ปีนะฮะปลูกเพียงแค่15 ปีนะฮะ ปลูกอยู่ในนะฮะสวนผลไม้นะครับผม ปลูกอยู่ในสวนผลไม้นะฮะ แล้วก็ สิ่งที่ผมนะฮะมาวันนี้นะครับผมพอดีมาเที่ยวบ้านพี่สาวนะครับ มาเที่ยว บ้านพี่สาวนะฮะก็มาเห็นต้นยางนะฮะก็ไม่รู้จะทำอะไรนะฮะก็ ถ่ายคลิปเล่นนะครับถ่ายคลิปเล่นให้เพื่อนๆดูนะฮะว่า1235นะฮะ พันยางนะครับผม ต้นมันใหญ่นะฮะ ต้นมันใหญ่มากนะฮะนี่ คนโค่นนะฮะถ้าเห็นนะฮะโหชอบมากเลยนะฮะก็ดูนะฮะนี่ มือ อันนี้เดี๋ยวผมวัดให้ดูเนาะ อันนี้หน้ายางนะครับหน้ายางที่กรีดอยู่ 1 2 3 4 5 6ประมาณ5จับครึ่งนะฮะก็ตีไป6จับเนาะ6จับนะฮะจับละคืบนะฮะเท่าว่า6คืบนะฮะ ก็ถือว่าใหญ่นะครับผมใหญ่มากนะฮะ ใหญ่มากๆแล้วก็น้ำยางก็โอเคนะฮะก็ตัด ทีนะฮะตัดทีไรก็ได้ประมาณครึ่งกระถางหรือเต็มกระถางนะฮะแต่ตอนนี้นะฮะมันเป็นหน้าฝนฮะกำลังปล่อยๆลงมานะฮะพาเพื่อนๆมาชมนะฮะ สวนยางนะฮะ ก็กรีดเหมือนกันฮะ กรีดเหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่ มันได้ผลผลิตก็คือนะฮะ มันอยู่ในสวนผลไม้ด้วยนะฮะได้ผลผลิตเหมือนเดิมนะฮะผลผลิต เหมือนเดิมเลยนะฮะกรีดยางก็มีน้ำยางนะฮะแล้วก็ออกปริมาณโอเคเลยนะครับผม มาเที่ยวมาชมนะฮะ โอเค นะฮะก็ มาให้เพื่อนดูนะฮะว่า1235นะ น้ำยาง ออกดีนะฮะแล้วก็ได้ครึ่งกระถางหรือเต็มกระถางนะฮะแล้วก็ต้นสมบูรณ์นะฮะถ้าขายยาง ไม้นะฮะได้ไม้เม็ดเพียบเลยนะฮะ <laughs> โอเคเพื่อนๆนะฮะขอบคุณนะฮะเพื่อนๆที่ติดตามฮะเหน่งตนคนกล้าทำนะครับผม ถ้าไงถูกใจนะฮะคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะฮะแล้วก็นะฮะ ยังไงก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับกับเหน่งตนคนกล้าทำครับสวัสดีครับ